เอ้ย แมลง แมงเม่าจ้ะ เออ เต็มเลย มีแมงเม่าเต็มเลยพี่น้อง อยู่ทุ่งนา ดูดิ เต็มบินว่อนเลย หล่นลงให้ปลากินในสระ มันเยอะจริงๆ จ้ะ โอ้ แมงเม่า โอ้โห มาทั่วสารทิศเลยแมงเม่า เต็มกะละมังแล้วเนี่ยจ้ะ แมงเม่า ใช่น้อยๆ เออ วุ่นวันวุ่นวันเลย แมงเม่า ไต่ขึ้นนำขอบ ขนาดอึ่งก็กิน กบก็กินนะเนี่ย ปลาอีกชอบ เป็นอาหารปลาจ้ะ